นอนไถมือถืออยู่ประมาณตีหนึ่งครับ เจอโฆษณานี้เข้าให้ครับ Pixelmon Origin ไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรนะฮะ สงสัยมากเลย ผมมันมันมันมีตัวโปเกมอนด้วย น่าจะเป็นเกมเถื่อนนะฮะ โอ้โห โคตรโหดกระโดดถีบ มีแค่นี้เหรอ ลองโหลดเล่นดิ <laughs> เฮ้ย Play Store ว่ะ อ่ะ เฮ้ย ใน Play Store เลยเหรอ ใน Play Store เหรอ อ่านดูดิ ไม่ต่างจากปกติเปลี่ยนมาแค่เป็นพิกเซลเท่านั้นเอง มีอันเดียวด้วย มันน้อยอย่างวะ เออ อันนี้ได้สามแต้มนะ ทำไมมันได้สี่จุดสามวะ มันก็ต้องได้สามแต้มดิวะ อืม มีคน มีคนโหลดไปแล้ว หมื่นกว่าคน มีเจ็ดสิบหกรีวิว แต่เห็นแค่นิดนึงนะ ล่าสุด มีอันเดียวอ่ะ นี่อะไรเนี่ย คุ้นๆอ่ะ คุ้นๆอ่ะ อืม มาโอ คุ้นๆอ่ะ อืม ง่วงว่ะ เออ นอนแม่งเลยไหม ไม่ลงไม่เล่นแล้วเนี่ย อืม เบต้าเหรอครับ เอ ติดตั้งนานใช้ย่อยเลยนะฮะ อืม พอดูสาวเล่นเกมอื่นรอเลยไหม อ่ะ เล่นเล่นได้ละ Pixelmon Origin Unzip ไฟล์ด้วย ข้างล่างนี่ตัวอะไรเนี่ย อ่า เหมือนลูนาอาร่า นะฮะ เหมือนละอุลาอาน่าแต่ว่าเป็นเป็นหมา <laughs> ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าเป็นหัวหน้ายิม normal เนาะ ของ ของภาค Heart Gold Soul Silver ภาค Gold Soul Sil ภาค Gold กับ คิตตันนะ เออ Gold Silver คิตตัน ส่วนนี้ไอ้ Black อะไรอะดาวน์โหลดอีก เออ โหลดเยอะจริง อืม ไม่หลับนะ เออมันโหลดเยอะจังวะ ตีหนึ่งเนี่ยจะนอนแล้วเนี่ยฮะ ฮะ ตีหนึ่งเว้ย ยิงโฆษณามากันอย่างเงี้ย แก เฮ้ยเกมเขาอาจจะดีก็ได้ไม่ต้องมานั่งหลับอะไร อ่ะ
ポケモンゲットだぜ。
โอ้โหเพลงลิขสิทธิ์มาก่อนเลยฮะอันดับแรก มี Discord ด้วยแมว โอ้โห ปิดก่อนเลยครับอันดับแรกครับ ผมมาเป็นเกสแล้วกันฮะ ตั้งชื่อไปเลย อ่ะ ไหนดูดิ เสียงติดลิขสิทธิ์นะฮะ ตัวละครไม่ให้เลือกสองตัวคือ ชาโตชิแล้วก็คาซึมิ อ่าแรนดอมชื่อสตองไลโฮ เอ๊ะ ชื่อซ้ำเหรอยังไง รอยัลฟอกกี้ มันโหลดอะไรวะ โอ้โหเพลงลิขสิทธิ์เนี่ย มาเต็มมาเต็ม เออ มันโหลดอะไรวะ มันโหลดอะไรวะเนี่ย การแคสเกม รูปแบบใหม่ครับผมรูปแบบนอนหลับไปด้วยฮะ หลับไปด้วยเล่นไปด้วยครับ นี่คือรูปแบบใหม่รายการรูปแบบใหม่ ที่ไม่ซ้ำใครครับ โหลดไปด้วย ไม่ได้เล่นนะ โหลดด้วยนอนด้วย เฮ้ย what the อะไรวะเนี่ย มันโหลดอะไรวะ สรุปแล้วผมก็ต้องเข้าเกมใหม่นะ เออ นะรู้สึกว่าเมื่อกี้มันค้างไปครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกของโปเกมอน โอเค เรียนเลียนะครับผมว่า ถึงโปเกมอนเทรนเนอร์ที่รัก นะคุณ ความแข็งแกร่งของโปเกมอนเทรนเนอร์ จะต้องเริ่มขึ้นแล้ว ก็น่าหาโปเกมอน partner อ้าว spin หนึ่งครั้ง partner ของเรา โอ้ลิซดอนด้วย คุ้นมากเลยว่ะ ใช่เลยอะเออ ใช่โปเกมอนคราวก่อนป่ะ ใช่เลยอะ โปเกมอนอะไรนะคราวก่อนจำไม่ได้ โอเค อ่า เอ เอฟ เค Battle คือแบบ เราทิ้งเอาไว้เพื่อจะทำได้รับ อี เอ็กซ์ พี อ๋อ ทิ้งไว้เลยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เอง โอเค โอเค ต่อไปถ้าเราชนะอย่างง่ายดายก็จะพบ ค้นพบโปเกมอนที่มาช่วยเหลือ โอเคมา กาชาใช่ไหม ฟ้าบ อ่ะ โอเค เซนิกาเมะ Challenge Auto Battle ฮะ ก็ปิกาจูมาจากไหนวะ โอเค จิ้มผ่าน quest อืม up level โคตรคุ้นเลย ใช่เลยอะเออ เหมือนอะไรนะ เหมือนเกมอะไรนะ อะไรนะ อะไรอ่ะ เฮ้ยชนะอยู่นะเนี่ย อ๋อ มีการ์ดอนฮะ ไม่ชนะก็บ้าละ อ๋อ แซดมูฟเหรอ อ๋อมีการ์ดอน แหมขายของขายของ อ๋อ แล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค อย่างนี้ได้ใช่ไหม หรือว่าให้ให้ผ่านด่านต่อไปก็ นี่นี่คือเก็บของ อ่า ให้ผ่านด่านเร็วก็ต้อง challenge อ๋อ Manual Combat มีท่าเดียว auto ไปเลย อือหือ อืม ชนะไปเรื่อยๆจนถึงด่านต่อไป เวลา เอ เอฟ เค ก็จะได้เจอมอนเยอะขึ้นใช่ไหม เออ ใช่เลยนะครับผมนะ มันเป็นเกมเดียวกับที่เราเล่นเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ เมื่อเกมอะไรนะจำไม่ได้ เออ ใช่เลยฮะ โลกของเกมมัน เงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองกดกาชาดีกว่า เวลอัพ เวลเวลอัพไปเลย เปลี่ยนตัวไม่ได้เหรอ ตัวละคร นี่มีไอเทมให้ใส่ด้วย คุ้นใช่เลยเนี่ย อ่า นี่ไงเปลี่ยนตัวละคร โอเค อยู่ข้างบนสุดเนี่ย เออ มองไม่ค่อยจะเห็นละ ไหน challenge ดิ อือหือ level up มาแล้ว กาชาอยู่ไหนวะ นี่ไง อันนี้กดฟรีได้ครับ สโลโปก จาดงเหรอ อ๋อฮะ ก็วนเวียนอยู่กับด่านเนาะ แล้วก็กดกาชามา ประมาณนี้เกมนี้นะฮะ โอเค นะ แล้วรู้ละ กดเคมของก่อน อ่า เฮ้ย เล่นความเร็วได้ว่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค นะฮะ ไป ออก ถอน <laughs> เคยเล่นแล้วอ่ะ <laughs> เคยเล่นแล้ว โอเค หยุดหยุด